สวัสดีครับวันนี้วันที่สามพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้นะครับผมเซลเอกคนเดิมครับ อยู่ที่บริษัท เอช เอ็ม Motor นะครับอยุธยานะครับอำเภอบางปะหันครับวันนี้นะครับมีคิวส่งรถนะครับ รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ เป็นรถสามล้อเครื่องนะครับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสามสิบ C C นะครับ ตัวนี้เป็นระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ สี่เกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับมีหัวเก่งให้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักบรรทุกห้าร้อยโลนะครับ ไม่มีเกียร์ slow นะครับคุณลูกค้านะครับ รุ่นนี้จะไม่มีเกียร์ slow นะครับ มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ คอนโซลหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ แผงไมค์ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ก่อนขึ้นรถเราก็จะซีลกระจกไปให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยพวก เศษหินดินทรายกระเด็นใส่หน้ารถนะครับ ตัวนี้นะครับกระบะเปิดได้สามด้านนะครับ น้ำหนักบรรทุก ห้าร้อยกิโลนะครับตัวนี้เป็นแหนบนะครับ ระบบรองรับน้ำหนัก ราคาเงินสดนะครับ อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน เจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับซื้อผ่อนได้ทั่วประเทศส่งฟรีนะครับทุกจังหวัด อาชีพแม่ค้าผ่อนได้นะครับพนักงาน ผ่อนได้นะครับแม่ค้านะครับ statement นะครับย้อนหลัง หกเดือนนะครับ พนักงาน statement ย้อนหลังสามเดือนนะครับรุ่นนี้นะครับถ้าดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของตัวรถนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ใช้ชื่อคนเดียวซื้อได้เลยนะครับแต่ถ้าดาวต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องมีคนค้ำสองคนนะครับ ตัวนี้ ขายดีมากเลยนะครับสำหรับ แม่ค้านะครับ พวกรถพุ่มพวงนะครับขายของตลาดนัดขายของหน้าปากซอยหน้าหมู่บ้านนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ขายมา น่าจะ เกินห้าคันนะครับ ลูกค้าแถวระยองก็เยอะนะครับผมส่งจังหวัดระยองทั้งมือหนึ่งมือสองเยอะมากเลยนะครับ พวกสามล้อเครื่องนะครับตัวนี้นะครับ สีมีสีส้มนะครับ สีดำ สีขาว นะครับลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับรถสามล้อเครื่องสามล้อไฟฟ้านะครับมือหนึ่งมือสองนะครับสามารถโทรมาสอบถามนะครับ ราคาสดผ่อนได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สองห้าสองห้าศูนย์ เซลเอกนะครับ